ฝนตก คักอยู่พี่น้อง อุดมสมบูรณ์ชุ่มฉ่ำ มาเบิ่งบรรยากาศโอ้ยน้ำไหลพี่น้องคุณนะ เบิ่งครับโอ้ย ฝนตกแห้งน้ำนี่ไหลมาจากภูเลยครับ ไหลมาจากภูเขามองไม่เห็นภูเขาเลยครับ โอ้ย บรรยากาศดีขนาดพี่น้อง มาเบิ่งน้ำไหลตาน้ำพี่น้องพี่น้องโอ้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนผมด้วยเด้อครับไข่หอยเชอรี่ จับต้นเขาเห็นว่าพี่น้อง ไข่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนที่เคารพรักทั้งในประเทศและต่างประเทศสวัสดีพี่น้องฝั่งลาว พ้อกัน ยามมื้อเช้า เช้าๆท่ามกลางอากาศฝนตกครับพี่น้องโอ้ยมาฮอดจอดถึงแล้วครับมา ฮอดแล้วหนองนาคำ อีสานบ้านเฮาพี่น้องโอ้ยมาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำพี่น้อง งามคักฝนกระตก เมิดมื้อนี้ขับรถมาจากสัตหีบพี่น้อง ฝนตกห่ำ ตลอดทางเลยโอ้ยชุ่มฉ่ำอุดมสมบูรณ์ดีคัก นะเบิ่งเขาพี่น้อง โอ้ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นู่นคือภูเขาภูเวียงพี่น้องเห็นไหมครับหมอกขึ้นเต็มเห็นบ่พี่น้องเห็นแต่เงาเงาครับ บรรยากาศโอ้เย็นสบายดีพี่น้อง มื้อนี้วันที่เท่าใดเงี้ย26ถึง27 26เนี่ยเนาะ27เนี่ย นะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนให้ผมด้วยเด้อครับ พามาเบิ่งบรรยากาศท้องไร่ท้องนาพี่น้องโอ้ย ไปพี่น้องกลาง ห่มใหญ่แล้วพาพี่น้องออกไปเบิ่ง พาพี่น้องออกไปเบิ่งบรรยากาศพี่น้องโอ้ยเขางามขนาดพี่น้องคุณนะ เขาเหนียวครับ โอ้บรรยากาศดีคักครับ อุดมสมบูรณ์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนให้ผมด้วยเด้อครับ คลิปแรกครับของมื้อนี้ครับมาฮอด จอดถึงกะ รีบมาถ่าย บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเลยครับฝนตก อากาศเย็นครับ ออกบ้านมาตั้งแต่ 2 ทุ่มแล้วพี่น้องมาฮอดนี่6 โมงเช้าพอดีครับฝนตก รถแล่นเร็วบ่ได้ครับมาจากสัตหีบ มาฮอดหนองนาคำขอนแก่นนี่แหละพี่น้อง นะครับโอ้ยป่าผักหวานของสร้าง พี่น้องเอ้ยอุดมสมบูรณ์ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง เขาโอ้เขางามน้ำไหลครับฝนตกดีครับ ฝนตกดีเขตภูเวียงเนี่ยฝนตกดีพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเบิ่งกอเขา กอเขาพี่น้องเอ้ยเขาบานเด้อนี่พี่น้องเขาผาย ปานเขาดำไหมพี่น้องคักขนาดไหมคุณนะ โอ้งามงามงามครับน้ำบ่ขาดเลยอยู่นี่ งามบรรยากาศครับคุณนะโอ้ยหมอก ฝนตก คักอยู่พี่น้อง อุดมสมบูรณ์ชุ่มฉ่ำ มาเบิ่งบรรยากาศโอ้ยน้ำไหลพี่น้องคุณนะ เบิ่งครับโอ้ย ฝนตกแห้งน้ำนี่ไหลมาจากภูเลยครับ ไหลมาจากภูเขามองไม่เห็นภูเขาเลยครับ โอ้ย บรรยากาศดีขนาดพี่น้อง มาเบิ่งน้ำไหลตาน้ำพี่น้องพี่น้องโอ้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนผมด้วยเด้อครับไข่หอยเชอรี่ จับต้นเขาเห็นว่าพี่น้อง ไข่หอยเชอรี่จับต้นเขา นะ โอ้ย ธรรมชาติตัวเขาอย่าแล้วบนครับเขาเริ่มม้นแล้วล่ะพี่น้อง เริ่มสิมันเลยเขาว่าเริ่มสิมัน บรรยากาศครับโอ้ย นี่แหละครับหน้าซาง บัตรครับที่ผมมาถ่ายป่าผักหวานมาอย่างนี้ดีครับ มาหอดจอดถึงผมก็รีบมาถ่ายบรรยากาศ ท้องไฮ่ท้องนาพี่น้องเนี่ยเบิ่งเลยครับโอ้ยคักขนาดพี่น้อง พาเดินเบิ่ง เดินเบิ่งท้องไฮ่ท้องนาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนให้ผมด้วยเด้อครับ โอ้น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้อง ชุ่มฉ่ำดีใจน้ำเพิ่นอยู่เขาเพิ่นงาม เขาเพิ่นงามก็ เดี๋ยวมีโอกาส ไปบ้านเกิดเมืองนอนก็สิไปถ่าย เขาอยู่บ้านให้เบิ่งครับ เขาอยู่หน้าเจ้าของให้เบิ่งครับอันนี้มา หนองนาคำครับพี่น้อง ก็เลยมา ที่ประจำนะครับ ที่ไทยทำคลิปประจำ มาหน้าสร้างนี่แหละครับพี่น้อง นี่ผมมาเที่ยวนี้ผมจะมี คลิป หลายคลิปมาสู่พี่น้องดูครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนไว้ด้วยครับ คลิปต่อๆไปจะเป็นคลิปหยังครับ ก็ให้กดติดตามไว้พี่น้องนะมาเบิ่งทองให้ทองนา ว่า โอ้ยใบกะเพราเพิ่น กะเพรานี่หอมอีหลีเลยพี่น้องมันบ่แม่นกะเพราขาวเลยครับ เขาเรียกกะเพราพูดนี่ หอมครับพี่น้องงามถูกฝน โอ้ย ถูกฝนงามครับต้นผักหวานเพิ่นก็งาม พาย่างครับไปเบิ่งต้นผักหวานครับ ไร่นาสวนผสมครับพี่น้องโอ้ยพุ่นนะ ปาด ผักหวานก็งาม พอผักหวาน โอ้ น้ำท่วม พาไปเบิ่งหน่อไม้ลาวกันครับ เพื่อได้มาลักหน่อไม้ลาว สิได้มาลักหน่อไม้ลาวอยู่ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพามาลักหน่อไม้ช่างบัตรครับ พี่น้อง เดี๋ยวผมพามาเบิ่งกัน มีหน่อไม้บ่ โอ้ย น้ำก็หลาย พาไปเบิ่งหน่อไม้กันพี่น้อง โอ้ มืดแท้วะ คือมืดแท้ มานี่ มานี่คือมืดแท้ มีหน่อไม้บ่ อุ้ย นี่เหรอพี่น้อง เห็นหน่อไม้บ่ครับพุ่นน่ะ กำลังขึ้นเลยพี่น้อง โอ้ย หน่อไม้มีแต่หน่องามเลยพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ เดี๋ยวผมเปิดแฟลชก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ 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 ยุงกะกัด พี่น้องเบิ่งหน่อไม้ครับ โอ้ย พุ่น เดี๋ยวผมสิมาลักอยู่ครับ มาลักหน่อไม้ช่างอยู่ อย่าปากพี่น้อง อย่าปาก พามาลักหน่อไม้เพิ่น โอ้ พี่น้องเบิ่งหน่อไม้ ถูกฝนออกคักครับพุ่นน่ะ สาธุ พุ่น ขึ้นยาวแล้วก็มีพี่น้อง สิพามาลักหน่อไม้เพิ่นอยู่ เดี๋ยวให้ฝนหยุดก่อนพี่น้อง พามาลักหน่อไม้เพิ่น อ้าย อย่าปากเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าบอกเพิ่นเด้อ มาเบิ่งไว้แล้ว มาเบิ่งไว้แล้วพุ่นน่ะพี่น้อง ป๊าดโธ่ หน่อไม้เกิดแนวพุ่นนะครับ โอ้ย สะออนบ่พี่น้อง หน่อไม้เพิ่นเกิดคัก พุ่น ยาวๆ พุ่นน่ะ ป๊าด หน่อไม้เพิ่นออกคักพี่น้อง ออกคักอีหลีหน่อไม้ ป๊าด เดี๋ยวฝนเซาแล้วพามาลักหน่อไม้เพิ่น หน่อไม้เพิ่นหลายหลายพี่น้อง โอ้ย พุ่นน่ะ เบิ่งครับ หน่อใหญ่ๆ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเอาหน่อใหญ่พุ่นน่ะ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย หน่อฟูตุปุปิปิเลย คัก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  เบิ่งครับพี่น้อง หน่อไม้เพิ่นเกิดคักขนาดเลย นี่พาไปเบิ่ง เลาะเบิ่งไว้พี่น้อง โอ้โห ป๊าด พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอา หน่อไม้เพิ่นพุ่นน่ะ เออ คักคัก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมจะมาพามาลักหน่อไม้เพิ่น มาคนเดียวเลย บ่บอกเพิ่น บ่ให้เพิ่นรู้เลยครับ มาลักหน่อไม้เพิ่น บ่ให้เพิ่นรู้ครับ ครับ โอ้ หน่อไม้เพิ่นนะ คักอีหลี คักคักคักพี่น้องพุ่นน่ะ หน่อใหญ่ๆ เด้ เดี๋ยวฝนเซานี่ละพี่น้อง พามาลักหน่อไม้พุ่นน่ะ เต็มอยู่ครับพุ่นน่ะ โอ้ หลายคัก หลายคัก พามาลักหน่อไม้เพิ่น เพิ่นบ่ออกมานาดอกครับ วันนี้ผมมาเพิ่นก็บ่ออกมาแหม โอ้ หน่อนี่แหมพี่น้อง พามาลักเลยพุ่นน่ะ เบิ่งหน่อนี่พี่น้อง พุ่นน่ะ ป๊าดโธ่ สะออนบ่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ หน่อนี่ เบิ่งหน่อใหญ่ พุ่นน่ะครับพี่น้อง โอ้ เจ็บไข้แล้วบาดนี่ ช่างออกมานาฝนตก เด็ดเลย มาลักหน่อไม้เพิ่นแท้ละมื้อนี้ เอาไปแกงแซ่บๆ หน่อนางดินพุ่นน่ะพี่น้อง กำลังขึ้นพุ่นน่ะ อ้าย หน่อไม้เพิ่นเกิดคักอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวจะพามาลักเด้อ กดติดตามไว้พี่น้อง กดติดตามไว้ ผมจะพามาลักหน่อไม้เพิ่น โอ้ คักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย กดติดตามไว้เด้อ โอ้ บรรยากาศสวนผสมเพิ่น ไร่นาสวนผสมของเพิ่น โอ้ ดอกอีบุกครับ ออกดอกอีบุก กระบุก ต้นน้อยมันครับ ออกดอกแล้ว โอ้ย กระบุก เพิ่นปลูกทุกอย่างเลยพี่น้อง เพิ่นปลูกทุกอย่างเลย นี่นะ ผักเพิ่น หมากฮุ่ง หมากฮุ่งก็มี อันนี้หมากลิ้นจี่ หมากลิ้นจี่ หมากกูด มันต้นเงาะเพิ่นครับ เงาะเพิ่นเก็บมาแล้วล่ะ เงาะเพิ่นเก็บมาแล้ว ผักหวานเพิ่นก็งามงามเด้อพี่น้อง อันนี้ผมออกมานึกว่าแต่เราออกมานาไหมครับ ดีเราบ่มา มาเบิ่งหน่อไม้ไว้แล้วพี่น้องเพิ่น ผักหวานเพิ่น โอ้ คักเลย โอ้ เปียกหมดล่ะรองเท้า โอ้ย เปียกเพิ่น สิพามาลักหน่อไม้เพิ่น พี่น้องไปเบิ่งเห็ดเฟียงดู เห็ดเฟียงออกบ่ โอ้ย เปียกหมดล่ะ ใส่รองเท้ามามื้อนี้เปียกหมดเลย เห็ดเฟียงบ่ออกบ่ เป็นตาเห็ดเฟียงออกดีคัก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมเด้อครับ พามาดูบรรยากาศเช้าๆ วันที่ 27 กันยายน 2566 พี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่ง โอ้ ยุงก็หลาย ไปเบิ่งเห็ดขอนขาวกัน มันเกิดบ่ พาเบิ่งเห็ดขอนขาวเกิดบ่น้อ เห็ดขอนขาวเกิดไหม โอ้ย บ่เกิดพี่น้อง มาหาเบิ่งเห็ดขอนขาว เขาเรียกเห็ดขอนขาว เห็ดตอมะม่วงนี่แหละครับพี่น้อง เห็ดตอมะม่วง ตัดลงแล้วมันกันครับ พามาเลาะเบิ่งพี่น้อง พามาเลาะเบิ่ง อย่าบอกเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปต่อไปผมจะพาพี่น้องมาลักหน่อไม้ พาพี่น้องมาเบิ่ง โอ้ คนปลูกทุกอย่างเด้อพี่น้อง เขาเพิ่นก็งาม คักคักคักอยู่ มาฮอดจอดถึงยังบ่ได้นอนนะครับพี่น้องนี่ ฟ้าวมาถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่งก่อน ฟ้าวมาถ่ายคลิป คักๆ เลยพี่น้อง มาถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนผมด้วยเด้อครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ